สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management EP นี้กลับมาพบกับยิ้มหวานอีกเช่นเคยค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวบ้านสวยๆกันต่อ และในวันนี้นะคะยิ้มอยู่ที่โครงการ Eastern Park View มาบยางพรปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ โครงการนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่เองนะคะ กับอีกหนึ่งจังหวัดเศรษฐกิจอยู่ใกล้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวและก็รายล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับโครงการนี้เดินทางมาสะดวกสบายผ่านถนนทางหลวงหมายเลข 331 หรือถนนนะคะห้วยป่าปลวกแดงค่ะ และยังอยู่ใกล้กับแยกมาบเตยด้วยล่ะค่ะนะคะตัวโครงการเองอยู่ใกล้นะคะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอรวินวิทยาค่ะ โรงเรียนปลวกแดงพิทยาคม สถานีตำรวจและโรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ เรียกว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะสะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตมากๆ และภายในโครงการเองค่ะ เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไว้บริการลูกบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะคะเจ้าหน้าที่รปภ.ที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงบริเวณทางเข้าและก็ออกของโครงการค่ะ ด้านในโครงการเองมีพื้นที่ส่วนกลางสวนหย่อมสวนสาธารณะ มีลานกีฬาอเนกประสงค์ค่ะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ ให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการ และที่สำคัญค่ะ ด้านหน้าโครงการเนี่ยเขายังมีเป็นเหมือน community เลยนะคะ มีทั้งฟิตเนสค่ะ ร้านนวดแผนโบราณ มีร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็มีเนอร์เซอรี่ให้บริการด้วยล่ะค่ะ ครบครัน ครบวงจร บ้านหลังนี้ที่ยิ้มจะพาไปชม เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่เยอะค่ะ ใครที่ชอบปลูกต้นไม้หรือว่าทำสวนอยากได้พื้นที่ร่มรื่นก็ต้องชอบแน่ๆเลย เอาละค่ะ พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยน่าอยู่เหมือนที่ยิ้มบอกไหมตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะกับบ้านเลขที่ 78/123 บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้แอเรียรอบๆของตัวบ้านค่ะ สามารถใช้ปลูกต้นไม้ทำสวนหย่อมสวยๆ หรือว่าจะทำเป็นที่พักนะคะ นั่งพักในมุมรับแขกก็ยังสามารถทำได้ค่ะ กับมุมในสวนสวยค่ะ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ 2 คันเลยทีเดียว และบริเวณด้านในตัวบ้านเองค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้มีขนาดพื้นที่ 60 ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาบริเวณด้านหน้า จะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง อยู่บริเวณกลางบ้านเลยนะคะ พื้นที่นี้เหมาะกับการใช้ทำเป็นมุมห้องรับแขก และก็มุมห้องนั่งเล่น สันทนาการสำหรับคนในครอบครัวค่ะ จะตั้งนะคะเป็นโต๊ะกลาง เพิ่มเติมโซฟา ชั้นวางแล้วก็ชั้นวางทีวีในแบบที่คุณชื่นชอบ ก็สามารถทำได้ และยังสามารถที่จะแบ่งสเปซค่ะ ไว้ทำเป็นมุมนะคะงานอดิเรกหรือว่าห้องทำงานก็ทำได้กับพื้นที่กว้างๆเดินแบบสบายๆเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะส่วนกลางเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกลางของตัวบ้านเลยค่ะนะอยู่ใกล้กับทั้งห้องนอนแล้วก็บริเวณห้องครัวด้วยค่ะ ภายในห้องน้ำมีห้องอาบน้ำแยก และมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียว เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ บริเวณนี้เนี่ยคะสามารถใช้ทำเป็นห้องครัว หรือพื้นที่ในการเตรียมอาหารได้ มีขนาดกว้าง ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะทานในห้องครัวก็ได้ค่ะ และยังมีหน้าต่างเปิดระบายกลิ่นรบกวนขณะที่ทำอาหารได้ด้วย รวมไปจนถึงนะคะตัวของห้องครัวเองค่ะ ก็ยังมีประตูเชื่อมไปยังด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เดินออกมานะคะจากบริเวณห้องครัวค่ะ พื้นที่ด้านหลังค่ะ จะมีการต่อเติมพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มุมนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นอีกหนึ่งจุดในการทำครัวไทยประกอบอาหารก็ได้นะคะสำหรับใครกังวลเรื่องกลิ่นจะรบกวนด้านในตัวบ้าน ก็เรียกว่าอีกหนึ่งจุดเนี่ยเหมาะเลยทีเดียวค่ะ หรือใช้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าก็ได้ รวมไปจนถึงนะคะท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการปลูกต้นไม้ค่ะ ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ในร่มได้กับพื้นที่กว้างๆเดินชมนะคะบริเวณรอบๆของตัวบ้านได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยล่ะค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ทั้ง 3 ห้องนอนอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยค่ะ เรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อดีสำหรับสมาชิกนะคะ จะได้เจอหน้าตากันทุกวันขณะที่เข้าออก และห้องนอนแรกที่ยิ้มพามาชม เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะคะ มีหน้าต่างค่ะ สามารถที่จะชมวิวรอบๆของตัวบ้านและก็ด้านหน้าตัวบ้านได้เป็นอย่างดี ขนาดของห้องเองก็มีขนาดกว้างค่ะ วางเตียง 5-6 ฟุต เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้ครบชุดเลยค่ะ จะเพิ่มตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามา ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆ และแนะนำสำหรับนะคุณผู้ชมค่ะ ที่อยากให้มีพื้นที่ภายในห้องนอนเยอะๆ แนะนำเป็นการ built-in เฟอร์นิเจอร์จะได้มีพื้นที่เหลือ และมีประโยชน์ในการใช้งานได้แบบเต็มที่ค่ะ อีกหนึ่งข้อดีของ Master Bedroom ห้องนี้นะคะ เขามีห้องน้ำในตัวด้วยล่ะค่ะ มีห้องอาบน้ำแยก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบวงจรเลย สำหรับห้องนอนที่ 2 นะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันกับ Master Bedroom ค่ะ ด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดใกล้เคียงกันกับห้องนอนหลักเลยล่ะค่ะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้เหมือนกัน และเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เช่นกันนะคะสำหรับห้องนี้มีหน้าต่าง เปิดระบายอากาศรับลมชมวิวด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ ห้องนอนที่ 3 ค่ะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ อยู่อีกหนึ่งฝั่งของบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเช่นกันใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกได้แบบสบายๆค่ะ และสำหรับบ้านไหนที่บอกว่าเอ๊ะสมาชิกไม่เยอะ อยากจะทำเป็นห้องทำงานก็ดีเช่นกัน หรือว่าจะเป็นห้องพักก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านอีสเทิร์น พาร์ควิลล์ เริ่มต้นที่หน้า CK Plaza จากนั้นขับตามทางไป 2.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับตรงต่อไปอีก 1.3 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
บ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่เยอะนะคะในโครงการ Eastern Park View หลังนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทางช่องทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทาง TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่พร้อมให้คำแนะนำและยังมีบริการยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยล่ะค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนสนใจนะคะทรัพย์ที่จังหวัดใดค่ะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานของเราได้นะคะ เพื่อจะได้คัดสรรทรัพย์สวยๆและพาคุณผู้ชมไปชมใน EP ถัดไปค่ะ EP หน้ายิมจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวบ้านสวยที่ไหนกันต่อ อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ